Ladies and gentlemen, please welcome Tono!
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในถนนมิตรภาพ มุ่งหน้าจากแมนเชสเตอร์ไปเมืองในฝัน Canterbury เราต้องประเดิมด้วยงานใหญ่ที่สุดของอังกฤษนะครับ ก็คือในงาน The Magic of Thailand นะ เป็นงานที่ใหญ่มาก เป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษเลยของคนไทยนะครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ แล้วก็มาพร้อมความกดดัน
จะต้องอ้อมไปทางขวา จะมีประตูรั้ว
นี่23เหรอ
ใช่งั้นที่จอดรถก็ต้องอยู่ตรงนี้ เออ นี่ไงเขาบอกว่าประตูจะเปิดออก
ไม่อยากรู้
อ่ะโอเค 6
6 4
3 6
6 ใช่
เย้
เป๊ะ
เย้ เรามีบ้านนอน เย้ โอ้โห
คืออะไรวะ
ปวดฉี่ มันยืนเฉยๆไม่ได้อะ
อ๋อโอเค
ว้าว เย้ ว้าวมีผ้าเช็ดตัวไว้ให้ด้วย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาห้องน้ำโอ้ห้องน้ำใหญ่โตไอ้นัท อ้าว เดี๋ยว ว้าว ว้าว บ้านน่ารักมาก พี่เมย์ชอบไหม
น่ารัก
นี่เป็นบ้านที่ผมกับพี่เมย์หุ้นกันนะครับ ซื้อแล้วใช่ไหมเจ๊
Yes
ซื้อ <laughs> ทุกคนก็
ซื้อในราคา3 คืน
มาอยู่ได้นะครับ
ทิ้งที่ทำไปข้างล่าง
มีห้องนอนอยู่ ว้าว มีหลายห้องเหมือนกันแฮะ โอเค น่าจะพี่ไปลงไปขนของกัน
ครับผม
ครับ พวกเราแปรงฟันกันไหม
แฟนสิพี่
โอเค
อ๋อพี่จะน้ำลายบูดเลยวิ่งเหรอ
ถามดู ถามก่อน CP12DX เฮ้ย ถ่ายอยู่เหรอ
ครับ
มันต้องอย่างนี้สิวะ ไอ้หนู ตามสายน้ำไป ชอบตรงนี้ว่ะ
ชอบครับ สงบดี Can I touch him?
Yeah, you can say hello.
Hello, hi.
He's very friendly. <laughs>
What's your name?
Doug.
Doug?
Doug, like Douglas, yeah.
อันนี้เราจะสามารถจ่ายตังค์ยังไง
นั่นไงโยนลงไปใน
เขามีแท็บอยู่ครับ
ไม่แต่เราไม่มีเหรียญหมายถึงว่า
น่าเขามีแท็บอยู่พี่
มันตัดบัตรได้ไหม
พี่มีเหรียญกับแบงค์นะ
แต่มันมีให้สแกน
ไม่ได้สแกนนะเราไม่ได้ใช้
I thought I heard the old man say, John,
ไม่ใช่ใช่เหรอ
you'll get your pay. John,
นี่ไหมพี่โน่ เอาทำไมเมื่อวานสองคน
โห
พี่โน่พอรู้ไหมครับว่าโบสถ์นี้มีอายุเท่าไหร่ครับ
พันกว่าปีนะ
พันกว่าปี โอ้1,400 ปี
1,400 ปีเลยเหรอ อ๋อ ใช่ไหม
เนี่ยยืนกล้อง
สวยอ่ะ สวยมากอ่ะ ทำได้แค่นี้
ยากมากจริง แล้วก็สมัยก่อนคริสตจักรที่ยิ่งใหญ่มาก มีอำนาจในเรื่องของการปกครองด้วยนะ
สว่างโล่
ขอให้แฟนๆช่องวันแมนขอให้คนไทยทุกๆคน มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ จาก canterbury ฮะ
Listen at the Salisbury Tree อ๋อเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบ private เว้ยถ้าพี่โน่เอา หัวแหย่เข้าไปแล้วพี่โน่ภาวนาใช่ป่ะคนข้างนอกจะไม่ได้ยินเสียงพี่โน่นะเว้ยคือพี่โน่สามารถพูดด้วยเสียงปกติ
อืม
ของพี่โน่ได้เลย
ลองไหม
เออไม่ได้ยินจริงๆนะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
เข้าไปเสียงมันเป็นอีกแบบหนึ่ง
จริงเหรอ
ใช่เสียงมันเป็นอีกแบบหนึ่ง เสียงที่เราได้ยินเสียงของเราอ่ะมันเป็นอีกแบบหนึ่งเข้าไป แล้วอัดเสียงเองไหมไม่เอาเสียงเองอ่ะ
ผม ไม่รู้ผมจะภาวนาอะไร
นี่เข้า
1 2 สวัสดีครับ ไม่รู้ว่ามีใครได้ยินผมหรือเปล่านะครับ แต่ว่า อันนี้เป็นการทดสอบ มันก็แปลกดีครับก็เสียงกล้อง ผมไม่รู้ว่าตอนนี้กล้องข้างนอกได้ยินผมหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็พูดเสียงปกตินะครับ ทดสอบเข้ามาลึกขึ้นอีกนิดนึงเสียงมีความกังวานมากขึ้น โอเค ก็แปลกดีนะครับ ไม่เคยทำนี่เป็นครั้งแรก
ผมยินพี่ทุกคำเลยอะ
เราได้รอบ4 โมง เพราะว่าไปคนเดียวก็ง่ายนะคะ น่าจะไปกับคนอื่น ดูซิว่ามันสวยจริงหรือเปล่า เหมือนกับที่เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่คุณต้องทำเมื่อมาที่ Canterbury นะคะ โอเค
ใช้เวลากี่นาทีครับ
See ya 45 นาทีค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันนะคะ 45 นาที โอเค 4 โมง เจอกันค่ะ
I'll let you know about my tours now. You've got to know possible to me or you isn't the English nation. 1400 years old, the King's School. It's the oldest school in the whole world.
โอเค นี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ ที่จะลอง รับประทานสเต็กจากอาร์เจนตินานะครับ
แต่อยู่ในเมือง
ในเมือง Canterbury อังกฤษ ไม่แต่สองประเทศนี้เขาไม่ถูกกันครับ จากประวัติใช่ครับ
เอาเหรอ
อย่างในฟุตบอลโลกเคยมีสงครามกัน แล้วก็ในฟุตบอลโลกอ่ะ เดียโก้มาราโดน่าเคยใช้มือโหม่งบอลเข้า แล้วทำให้อาร์เจนตินาเนี่ย ชนะอังกฤษ
อืม
อังกฤษก็จะแค้นอาร์เจนมากครับ ลอง
อ้าว อืม ต้องจิ้มเกลือไหมพี่
แล้วแต่มึงเลยมันเค็มอยู่แล้วกูใส่เกลือไปเยอะ กูใส่เกลือเค็มนะบอกไว้ก่อน
โอ้ จริงๆมัน
ดีไหมนุ่มนะ
แทบจะสุกแล้วนะแต่ว่ามันนุ่มมากเลยอ่ะ
เออนุ่ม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 
อืม
นุ่มจริง
อ่ะคือครับ พี่โนลองจำลองพี่เมย์ถ่ายคลิป
นี่นะคะนี่ โอ้โหทุกคนเป็นยังไงสวยไหม
โอเค 45 นาทีแล้วนะคะ เราก็ล่องเรือนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงแล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วไปตามแม่น้ำเนี่ย ก็คนที่เป็นไกด์ที่พาเราไปพายเรือไปนะคะ เขาก็จะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ แล้วก็ความเป็นมาของตึกรามบ้านช่องที่นี่ว่าแบบว่าแต่ละตึกมีที่มาที่ไปยังไงในอดีต มีประวัติยังไง ตั้งแต่สมัยสงคราม ตั้งแต่ยุคเก่าก่อนก่อตั้งเมืองอะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นความรู้ที่ดีมากๆนะคะ
With you, do not puke on my boobs, okay, baby? It's new. <laughs> Been replaced months ago. Number four. <laughs> So yeah, please don't puke on me, alright? Okay, now baby, just imagine you're on Sweden. It's white guys.
ให้หลบลี้หลีกร้อนลาลับอยากจะหายตัวทำได้ไหม ให้เรียนรู้เรื่องร้อนรองรับอารมณ์ทุกคนคงไม่ได้ ก็พอแล้วมันร้อนมันท้อกับการต้องเดินต่อไปทำไมน้อแค่ใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการยังไม่ได้
To a cheers! Thank you so much.
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
นะคะ
ผ่านคอนเสิร์ตแรกไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทัวร์คอนเสิร์ตที่ maidstone ก็รู้สึกชื่นใจแล้วก็ดีใจครับไม่คิดว่า จากตอนแรกที่จะหาเวทีลงไม่ได้ครับ หาเมืองเล่นไม่ได้ กลายเป็นได้มีโอกาสไปเล่นที่The Magic of Thailand Festival นะครับ ก็กลายเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษของคนไทย ก็ชื่นใจแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนเพลงทุกๆคนนะครับ ขอบคุณแฟนละคร แฟนหนังทุกคน ชาวต่างชาติทุกๆคนที่ไปในวันนั้นนะครับ หลายพันคนก็ดีใจ ดีใจที่ได้ร้องเพลงไทยให้คนต่างชาติฟังด้วย แล้วก็ดีใจที่ได้ทำให้คนไทยที่นี่มีความสุข ถ้าจะให้เล่าโดยรวมแล้วมีหลายเมืองที่ไม่เคยได้รู้จักมาก่อน แล้วก็รู้สึกว่ามันสวยมาก ไม่ว่าจะเป็น canterbury โรเชสเตอร์ maidstone ต่อจากนี้ไปก็คงจะต้องเดินทางไปสกอตแลนด์ เสียงอาจจะแหบหน่อยนะครับ แล้วก็แตกหน่อย จาก ปัญหาที่เราต้องแก้เฉพาะหน้าตรงนั้นนะแต่ผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการแสดงสดแต่ถ้าเกิดอย่าเกิดบ่อยก็คงจะดีตอนนี้ทุกคนก็ทำงานกันหนักมากนะทั้งทีมของ One Man เองแล้วก็ The Dust นะ ซันก็ต้องตัดต่ออยู่ข้างล่างผมก็เลยต้องมาคุยอยู่คนเดียวแล้วก็นัดก็ยังต้องตัดให้ทุกคนได้ดูในแต่ละอาทิตย์ในแต่ละอาทิตย์เพราะว่าในแต่ละอย่างในทุกๆวันเราทำหลายอย่างมากนะ ฝากถึงแฟนๆทุกๆคนนะครับที่อยู่ที่เมืองไทยรวมถึงทั่วโลกเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็วงด้วยนะครับยังเหลืออีกทั้ง12คอนเสิร์ตครับที่ต้องไปลุยยังมีอีกหลายเมืองที่อาจจะไม่ได้อยู่ในนั้นแต่อยากไปเที่ยว <laughs> ตอนนี้ก็กลับมาบ้านที่เมืองแมนเชสเตอร์นะครับหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะครับ รักนะครับแล้วเจอกันครับ